สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูส่างเมานะคะ ซึ่งก็คือต้มยำซุปเปอร์ตีนไก่นั่นเองนะคะ นี่หน้าตาตีนไก่ของเรา ก็ล้างให้สะอาดนะคะ เอาเล็บออก เอาหนังที่เป็นแบบอุ้งเท้าเนื้อด้านๆออก แล้วก็เอามาตั้งไว้นะคะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ ต้องให้เดือดจริงๆนะ ค่อยใส่ตีนไก่ลงไป ระหว่างที่รอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะมาหั่น เครื่องเทศนะคะ ที่ใส่ ต้มซุปเปอร์ของเรา เพื่อที่จะไม่ให้แบบมีกลิ่นคาว แล้วก็จะมีกลิ่นหอมสมุนไพรมากขึ้นนะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ ใบมะกรูดนะคะ ตะไคร้ แล้วก็ข่านะคะ สำหรับใครที่ชอบกลิ่นแบบว่า หอมๆหน่อยก็ ใส่เยอะๆได้เลยนะคะ เป็นสมุนไพรทั้งนั้นไม่อันตรายนะ นี่มันเป็น เอ่อ ข่าอ่อนนะคะ ดังนั้นแก้วจึงจะใช้เยอะหน่อยนะ ถ้าเป็นข่าแก่เนี่ยก็จะมีรสชาติที่แบบเผ็ดร้อนนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอม แต่ว่าด้วยความที่ คล้ายๆกับเมนูล้างตู้เย็นนะคะ คือมีอะไรก็เอามาใช้นะคะ ช่วงนี้แบบไม่ค่อยว่าง แล้วก็แบบ อืม ของจะเน่านะคะ ต้องหาอะไรทำ บวกกับ ช่วงนี้นะคะ มีอาการมึนๆ ไม่ค่อยสดชื่นเนาะ ก็ต้มซุปเปอร์ตีนไก่ ช่วยได้นะคะ อันนี้คือล้างแล้วนะ อือฮึ ระหว่างนี้นะคะ ก็รอดูว่าถ้าน้ำเดือดแล้วเราก็สามารถใส่ตีนไก่ลงไปได้เลยนะคะ เคล็ดลับของการทำต้มซุปเปอร์ของแก้วก็คือว่าเราจะไม่คนนะคะ เราจะปล่อยให้เขาแบบ เดือดแล้วก็ ตั้งไฟขนาดกลางแล้วก็ ปิดฝาหม้อไว้นะคะ ซึ่งการต้มแบบนี้ก็จะใช้เวลาแบบ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ จนกว่าตีนไก่จะเปื่อยเนาะ อันนี้ก็คือแบบชอบกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ พวกใบมะกรูดตะไคร้อะไรอย่างเงี้ยก็จะใส่เยอะๆหน่อย ใส่ลงไปเลยนะคะ ใครที่ไม่ชอบเห็ดหอมก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่โดยส่วนตัวก็คือ ชอบมากนะคะ อันนี้เราจะใส่ตอนท้ายหลังจากที่เราเคี่ยวตีนไก่แบบนุ่มแล้วนะคะ นุ่มแล้วก็แบบเปื่อยดีแล้ว ค่อยจะใส่ทีหลัง แต่ก็หั่นไว้ก่อนเนาะ เครื่องปรุงที่ใช้นะคะ ก็จะมี อะไรเขาเรียกอะไรนะ เครื่องปรุงรสนะคะ ใส่แค่ก้อนเดียวก็พอ มะขามเปียกนะคะ ถ้ามีมะนาวสดก็ใช้มะนาวสดได้นะคะ ยิ่งจะเพิ่มความหอมมากขึ้น มีเกลือ มีน้ำตาลทราย แล้วก็ น้ำปลานิดหน่อยนะคะ หรือว่าจะใส่ผงชูรสด้วยก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราใส่ ผงก้อนปรุงรสแล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ผงชูรสเพิ่มนะคะ ในนี้ก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ใส่มะขามเปียกลงไป ส่วนเครื่องปรุงอื่นๆนะคะ เราจะรอให้ไก่ ของเราเข้าที่ก่อนนะคะ เนื้อนุ่มแล้วก็เปื่อยแล้วนะคะ เราถึงจะปรุงทีหลังนะ ตอนนี้ก็รอไปก่อนนะคะ เวลาผ่านไปสักประมาณสิบนาทีนะคะ เราก็จะมาโขลกพริกนะคะ โขลกพริกเกลือแล้วก็น้ำตาลนะคะ รวมกันไปทีเดียวเลย ถ้าใครที่ตามช่องมาตั้งแต่แรกๆนะ ก็จะรู้ว่า ช่องนี้นะคะ เป็นช่องที่กะเอานะคะ เราไม่ตวง อ๋อลืมบอกไปนะคะ ในระหว่างที่ ต้มตีนไก่นะคะ ก็จะมีฟอง อย่าลืมตัก ฟองออกด้วยนะคะ ฟองที่เป็นแบบดำๆอ่ะ น้ำซุปจะได้มีความใสน่าทานนะคะ โขลกเลยนะคะ จริงๆไม่ต้องแหลกมากก็ได้นะคะ เอาให้แค่แบบเหมือนทุบพอแตกๆ จะได้มีรสชาติรสแบบรสเผ็ดอะไรอย่างเงี้ย หน้าตาพริกที่โขลกได้ก็จะประมาณนี้นะคะ โขลกหยาบๆ หลังจากนั้นเราก็เอาไปใส่หม้อนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ ก็สามารถที่จะปรุงได้เลยนะ เครื่องปรุงอันไหนที่เรายังไม่ใส่นะคะ ก็คือปรุงได้ในตอนนี้เลย ใส่เห็ดหอมลงไปนะคะ หน้าตาต้มซุปเปอร์ที่ได้ในตอนนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ใส่เครื่องปรุงครบแล้ว แล้วก็ใส่เห็ดหอมแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดฝาไว้แล้วก็เคี่ยวต่อไปอีกประมาณสิบนาทีนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต้มซุปเปอร์ตีนไก่ของเรานะคะ ก็อาจจะเห็นเห็ดไอ้นี่โผล่มานะคะ นี่คือเห็ดนางฟ้าภูฐานนะคะ ที่ปลูกเอง ก็หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ตีนไก่เปื่อยๆนะคะ แล้วก็มีเครื่องแกงเครื่องเทศ เยอะแยะมากมายนะคะ น้ำซุปก็จะแบบสีแบบนี้เลยนะคะ เหมาะสำหรับทานในช่วงอากาศหนาวๆนะคะ หรือว่าใครที่แบบ จัดหนักมาเมื่อคืนนะคะ มึนเมา hangover นะคะ สามารถ ทานต้มซุปเปอร์ตีนไก่ ให้สางเมาได้นะคะ ช่วยได้นะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำกับข้าวอะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันนะ สวัสดีค่ะ